คืนนี้แล้วสินะ <laughs> คืนนี้แล้วสินะทำไมบรรยากาศมันดูไม่ได้คึกคักไม่ได้ดูแบบโอ้โหให้ตื่นเต้น รู้สึกแบบ เฉยๆชาๆไม่ได้แตกต่างจากที่ผ่านๆมายังไงก็ไม่รู้นะฮะทั้งที่ ค่ำคืนวันนี้นะครับศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการ นะแต่ความรู้สึก มันแบบ มันดูแบบบรรยากาศมันไม่ได้อะมันแบบ คือในความรู้สึกผมมันเหมือนอะไรรู้ไหมฮะมันเหมือนแบบ มันเป็นฟุตบอล โลกที่ผิดเพี้ยนอ่ะผมตั้งชื่อ ฟุตบอลโลกคราวนี้ว่า World Cup ฉบับพองตายสัตว์นะคือ World Cup ที่อะไรมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยอย่างล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็ได้รับข่าว เศร้านะฮะเป็นข่าวที่ทำให้รู้สึกแบบแม่งเอ้ยอีกแล้วเหรอ คาริมเบนเซม่านะครับประกาศถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสเพราะได้รับบาดเจ็บเห็นไหมฮะแม่งอาการบาดเจ็บแม่งเอาคนนั้นคนนี้ไปหมดเลยป๊อกบาอย่างทีมชาติฝรั่งเศสนี่เยอะหน่อยป๊อกบาก็ไม่ได้ กองเต้ก็เจ็บนะล่าสุดมาเบนเซม่าทั้งที่เพิ่งจะได้รับรางวัลบัลลงดอร์มาหมาดๆนะมีอันถูกอาการบาดเจ็บพลัดพรากอีกแทนที่จะได้เห็น กองหน้าบัลลงดอร์ลงเล่นโอ้โหนะเมื่อ4 ปีที่แล้วก็ไม่ได้ติดทีมชาติชุดแชมป์โลกของฝรั่งเศสด้วย นะก็ขอเป็นกำลังใจให้เบนเซม่าด้วยแล้วกันเห็นไหมฮะมันก็ พอมันเป็น ฟุตบอลโลกที่แข่งในระหว่างฤดูกาลเนี่ยฤดูกาลมันยังเข้มข้นอยู่มันยังจริงจังนะมันยังเตะกันแบบตึงเครียดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพร่างกายของผู้เล่นเนี่ยมันล่อแหลมมันสุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บแล้วมันก็บาดเจ็บง่าย นะครับพอมาเร่งเครื่องเพื่อที่จะต้องมาเตะฟุตบอลโลก มันก็เจ็บกันระนาวเลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอก มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบกำลังดูบอล ลีกยุโรปอยู่กำลังดู ฟุตบอลลีกอยู่ดูระดับสโมสรอยู่ พรีเมียร์ลีกก็ได้แม่งพรีเมียร์ลีกแม่งกำลังแข่งแย่งแข่งขันทำหันเชือดเฉือนมันเลยทีเดียว อยู่ดีๆมีอันต้องเบรกต้องมาหยุดนะฮะให้กับทีมชาติ ไปเตะอุ่นเครื่องไปเตะกระชับมิตรซึ่งเรารู้อยู่แล้ว ว่าเวลาทีมชาติเตะแม่งน่าเบื่อ นะฮะแม่งน่าเบื่อเพราะนั้น มันเป็นความรู้สึกเดียวกันมันเหมือนแบบ พรีเมียร์ลีกกำลังมันๆเลย แล้วต้องมาหยุดให้ฟีฟ่าเดย์อะไรแบบนี้ <laughs> เอาคิดง่ายๆ คู่เปิดสนามนะโอ้ยฟุตบอลโลกมาแล้วดีใจดีใจคู่เปิดสนามระหว่างกาตาร์กับเอกวาดอร์ <laughs> เนี่ยอาการมันจะเป็นแบบเนี้ยเฮียฟุตบอลโลกมาแล้วคู่เปิดสนามกาตาร์เอกวาดอร์เฮียอะไรของแม่งวะใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วก็ที่สำคัญ เพลงประจำฟุตบอลโลก เพลงอะไรธรรมดาเขาต้องกรอกหูเช้ากลางวันเย็นนะนี่เพลงอะไรเพราะขนาดไหนใครร้องยังไม่ทราบเลยมันแตกต่างจากเมื่อ4ปีที่แล้วเมื่อ8ปีที่แล้วเมื่อ12ปีที่แล้วนะฮะคือโอ้โหเมื่อก่อนนี่เพลงโอ้โหชากิร่าวากาวากาเฮ้เฮ้เฮียคนดังเลยนะหรือ Cup of Life ที่ฝรั่งเศส1998นะฮะ หรือแม้แต่ ปี 1990 Un'estate Italiana To be number one To be number one โอ้โห คราวนี้เพลงอะไรก็ไม่รู้ นะมันเป็นฟุตบอลโลกที่ซึมเศร้า ยังไงชอบกล ว่าแล้วขอทำนายแล้วกันนะฮะสั้นๆนะครับบอบูขอทำนายฟุตบอลโลก 2022 แชมป์ผมยกให้อาร์เจนตินาครับเพราะว่าผมมองว่าผู้เล่นอย่างเลีโอเนลเมสซี่ น่าจะได้แชมป์โลกก่อนแขวนสตั๊ดเพราะฉะนั้นถ้าอาร์เจนตินาได้แชมป์นักเตะยอดเยี่ยมจะเป็นใครไปเสียไม่ได้นอกจากเขาคนเดียวครับนั่นก็คือเฟร็ดนั่นเอง <laughs> ถุย นะฮะคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลีโอเนลเมสซี่ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมผมยกให้บูกาโยซาก้าของทีมชาติอังกฤษละกันส่วนม้ามืด นะม้ามืดก็คือทีมที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ผมมองว่าบางทีอาจจะเป็นอุรุกวัยที่มี แผนกเกมรุกน่ากลัวพอสมควรส่วนดาวซันโว ถามว่าใครจะได้ดาวยิงสูงสุดดาวซันโวสูงสุดของศึกเวิลด์คัพครั้งนี้ขอตอบเลยครับว่า <laughs> ดาวินนูนเยส